วันนี้อยากจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับ นี่คือเหตุผลที่ เอเจล ประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ เอเจล นั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก และก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอเจล ครับก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ เช่นเป็นอหิวาตกโรคนะครับวัณโรคต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีอีกแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมพาตนะครับและโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็ง นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิต ผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง 6 เดือนเท่านั้นเอง อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้ แต่ทำยังไงล่ะครับ วิธีง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิต 5 ข้อ ข้อที่ 1 เลยครับต้องออกกำลังกายวันละ 1 ชั่วโมงทุกๆวันครับข้อที่2นะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละ 8 ชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึง 8 ชั่วโมงนะครับอันที่3ครับอากาศบริสุทธิ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวัน ข้อที่4ครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทำได้แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบัน อันที่5ครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆ แล้วเลือกผักผลไม้หลากสี เอาเป็นว่า 5 สีกินทุกวัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมาก ก็วิธีการง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา หรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วไปก็อยู่ 3 แบบครับแบบเม็ด ซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ำ แล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์ anti aging medicine ต้องกินประมาณ 15 ถึง 30 ถึง 40 เม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้ อันที่2ครับผงล่ะนะฮะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแหมมันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่3แบบน้ำเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วอยากกินหลายๆขวดพกพาไม่สะดวกเลยครับ เอเจลเลยออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนบอกเซ็กซี่มากนะครับและพกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะก็ง่ายดายนะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแห่งอนาคต สามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้น แต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็ก จริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา 3-15 นาที แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผลิตไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา 2 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัล และก็มี certificate หลายตัวนะครับ
Lighting my flame inside of me. Lighting my flame inside of me. Lighting my flame inside of me.